สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันมาชื่นชมน้ำบาดาล นาน้องเตือนใจค่ะ นาน้องคมพันธุ์นี่แหละค่ะ น้ำบาดาลนี่ค่ะ จากจากอะไรนะคุณฤทธิ์ อ่า
โซลาร์เซลล์
อะไรนะ
โซลาร์เซลล์
เออโซลาร์เซลล์นี่ค่ะ น้ำไหลมานี่แล้วก็ปล่อยลงสระด้วยแล้วก็ไปนู่น ไปคลองไส้ไก่สวนเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เอฟ ซี ขาเนี่ยเย็นเย็นเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ย น่าชื่นชมค่ะ โอ้ เย็นมากเลยค่ะนี่ค่ะ ก็เป็นอ่าง สวยงามมากเลยค่ะ เอาไปดู พาไปดูผักคันจองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ พาไปดูผักคันจอง นู่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักคันจอง น้องสาว น้องสาวไปไอ หามาปลูก สวยค่ะกำลังเป็นดอกเนาะคุณฤทธิ์เนาะ
ครับ
โอ้ เป็นบุสวนผักคันจอง อันนี้คือปลูกเอานะคะ ปลูกนะคะ เอฟ ซี ขานี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ทำไมจะลงไปได้คุณฤทธิ์ เดี๋ยวคุมพันไปลงไปใกล้ๆก่อน ไปทางไหน
นั่นไปทางโน้น
อ๋อ ไปทางโน้นนะ อืมอืมที่ลง ที่ลงค่ะปึ๊บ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  ป๊าดคุณฤทธิ์เอากล้องลงมานี่เลยค่ะ ป๊าดเป็นผลงานของน้องสาว สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็น้ำบาดาลก็ลงมานี่ใช่ไหมคุณฤทธิ์
ครับ
ก็ก็จะได้ตลอดเลยเนาะ โอ้โห สวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี ขาเนี่ยค่ะ คือผักกันจองที่น้องกุมพันธ์นำมาปลูก สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำบาดาลไหลลงมาเนาะ
ครับ
ชื่นชม ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ขาดู ดูดอกผักกันจอง งามมากเลยค่ะ เหมือนเป็นผักกันจองใหญ่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ เอาว่าแล้วคุมพันธ์ก็จะเก็บเลยค่ะ เก็บผักกันจองเลยค่ะ นาน้องสาวคุมพันธ์นะคะ คุมพันธ์ไม่ได้มาลักเอานะ นาน้องคุมพันธ์ค่ะนี่ค่ะ เก็บผักกันจองไปเลย ปึ๊บ ปาดงามพี่น้อง เก็บไปลวกกับแจ่วให้แม่กิน อีหยังบ่เนี่ย นี่ค่ะ น้องสาวคุมพันธ์ ติดงานนะคะ พอมานาก็จะบอกว่า เอ้าผักกันจองเสีย มาค่ะ เอฟ ซี ขาวนมาค่ะ เดี๋ยวมาดู ป๊าดพี่น้อง สวยงามมากเลยค่ะน่าภาคภูมิใจค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเรามีน้ำบาดาล ก็ เราสามารถที่จะปลูกผัก พืชผัก กินโดยที่เราไม่ต้องไป อ่าซื้อ นี่ค่ะ ฮึบ โอ้เสียดายค่ะ โอ้อ่อนมากเลยค่ะ อ่อนอ้วนรั่วเลยพี่น้องกลัว ป๊าดมามามา ตามมาค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คุมพันจะพามาเก็บผักคันจองค่ะ โอ้ สุดยอดค่ะ งามงามดูค่ะ นี่ค่ะ เป็นผักคันจองที่ น้องสาวปลูกกุลิบมาเนอะ นี่ค่ะ น้องสาวปลูก สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ สวยสวยค่ะ บรรยากาศผักคันจอง เดี๋ยวดูเซลฟี่ เอากดมาทางกล้องหน้า โอ้ยชื่นชมชื่นชมผลงานของน้องสาวค่ะ วันนี้มากับคุณสำริดตุลากันสองคนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักคันจองสวยงามเลยค่ะ น้องสาวปลูกเองค่ะ น้องสาวคุมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ